โรงเรียนบ้านนาคำ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครพนมเขต 2 นายประสิทธิ์โกษาแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาคำ ภูมิใจนำเสนอ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินตามโครงการสุดยอดปฐมวัย สู่โรงเรียนบ้านนาคำ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 โรงเรียนบ้านนาคำ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์โกษาแสง มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับปฐมวัยคือ มุ่งพัฒนาเด็กทุกคนให้ได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาอย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง ได้รับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างมีความสุขและเหมาะสมตามวัย มีทักษะชีวิตและปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นคนดี มีวินัย และสำนึกความเป็นไทย โดยความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา พ่อแม่ ครอบครัว ชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็ก โดยคุณครูที่รับผิดชอบระดับปฐมวัยได้แก่ นางสาวประภาพรควรครู ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติงานสอนระดับอนุบาล 3 และนางสาวนิรมนตู้แก้ว ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ปฏิบัติงานสอนระดับอนุบาล 2 ผลการประเมินตามโครงการสุดยอดปฐมวัยมีรายละเอียดดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาระดับปฐมวัย การบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านนาคำได้จัดทำแผนบริหารจัดการสถานศึกษาระดับปฐมวัย โดยจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 มีการรวบรวมและจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศระดับปฐมวัย ไปใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย การบริหารจัดการสภาพแวดล้อมเพื่อความปลอดภัย โรงเรียนบ้านนาคำมีอาคารหรือห้องเรียนปฐมวัย ตั้งอยู่ในบริเวณที่เหมาะสมและปลอดภัย มีพื้นที่เล่น สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นสนามมีความปลอดภัย มีมาตรการส่งเสริมให้เด็กมีความปลอดภัยในการเดินทาง และมีการจัดการขยะและสิ่งปฏิกูลอย่างถูกสุขลักษณะทั้งภายในและภายนอกอาคาร การจัดการเพื่อส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนบ้านนาคำจัดให้มีอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม ที่เหมาะสมและเพียงพอ มีจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัย ประเมินการเจริญเติบโตเป็นรายบุคคลอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยทุก 3 เดือน มีการตรวจสุขภาพอนามัยของเด็กปฐมวัย มีพื้นที่หรือบริเวณสำหรับการทำความสะอาดช่องปาก แปรงฟัน ล้างมือ ล้างหน้าของเด็กอย่างเหมาะสม การจัดการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ห้องเรียนปฐมวัยของโรงเรียนบ้านนาคำ มีพื้นที่สำหรับการนอนหลับ เน้นความสะอาด ปลอดโปร่ง และอากาศถ่ายเทได้ดี มีพื้นสำหรับเล่นและทำกิจกรรมการเรียนรู้ที่เพียงพอและเหมาะสม มีพื้นที่มุมประสบการณ์และแหล่งเรียนรู้ที่มีอุปกรณ์และครุภัณฑ์ภายในห้องเรียนอย่างเหมาะสม การสร้างความเข้าใจระหว่างการศึกษาระดับปฐมวัยและระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีการจัดประชุมสร้างความเข้าใจให้ผู้สอนระดับปฐมวัยและผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เพื่อร่วมกันสร้างแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการสร้างรอยเชื่อมต่อของการศึกษา การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชน โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครอบครัว มีการจัดประชุมผู้ปกครองเด็กปฐมวัย มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในโอกาสสำคัญต่างๆ ตามประเพณี ศาสนา และวัฒนธรรมของชุมชน มีการเยี่ยมบ้านเด็กปฐมวัย องค์ประกอบที่ 2 ครูและจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย การจัดการห้องเรียนของครู คุณครูมีแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีการประเมินผลหลังการจัดกิจกรรม จัดมุมประสบการณ์การเรียนรู้ ใช้สื่อที่หลากหลาย เหมาะสมและปลอดภัย จัดประสบการณ์ให้เด็กได้เรียนรู้ตามความสนใจ และมีการประเมินพัฒนาการเด็กครอบคลุมทุกด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญา ภาษาและการสื่อสาร ตามสภาพจริงในกิจกรรมประจำวัน ด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย การจัดการพื้นที่ในชั้นเรียน ห้องเรียนปฐมวัยมีพื้นที่สำหรับการนอนหลับ เน้นความสะอาดปลอดโปร่งและอากาศถ่ายเทได้ดี มีพื้นสำหรับเล่นและทำกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมและเพียงพอ มีที่แสดงผลงานของเด็ก มีที่เก็บแฟ้มผลงานของเด็ก มีที่เก็บเครื่องใช้ส่วนตัวของเด็ก มีที่เก็บเครื่องใช้ของผู้สอน มีป้ายนิเทศตามหน่วยการจัดประสบการณ์หรือสิ่งที่เด็กสนใจ การส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายและการดูแลสุขภาพ คุณครูมีการส่งเสริมสุขนิสัยที่ดีให้กับเด็กในชีวิตประจำวัน เช่น การกิน การล้างมือ การแปรงฟัน เคลื่อนไหวร่างกาย เล่น ออกกำลัง การนอน การรักษาความสะอาด และการป้องกันการติดเชื้อ มีการจัดกิจกรรมเพื่อให้เด็กเรียนรู้การระมัดระวังตัวเองให้ปลอดภัย และไม่เกิดอันตรายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน มีการตรวจสุขภาพอนามัย เฝ้าระวังติดตามการเจริญเติบโตของเด็กเป็นรายบุคคล และบันทึกผลภาวะโภชนาการอย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ สังคม ปลูกฝังคุณธรรมและความเป็นพลเมืองดี คุณครูให้ความสำคัญกับเด็กทุกคน รับฟังและยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล สร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมให้เด็กมีความมั่นคงทางอารมณ์ เห็นคุณค่า และมีความภาคภูมิใจในตนเอง จัดกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กมีความสุข แจ่มใส ร่าเริง โดยผ่านการเคลื่อนไหวร่างกาย ศิลปะ ดนตรี ตามความสนใจและถนัด ปลูกฝังคุณธรรมให้เด็กใฝ่ดี มีวินัย ซื่อสัตย์ รู้จักสิทธิและหน้าที่รับผิดชอบของพลเมืองดี การส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา ภาษาและการสื่อสาร คุณครูจัดกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กได้สังเกต สัมผัส ลองทำคิดตั้งคำถาม สืบเสาะหาความรู้ แก้ปัญหา จินตนาการคิดสร้างสรรค์ตามลำดับพัฒนาการ จัดกิจกรรม และประสบการณ์ทางภาษา เพื่อการสื่อสารอย่างหลากหลาย จัดกิจกรรมด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์เบื้องต้นตามวัย การสร้างรอยเชื่อมต่อของการศึกษาระดับปฐมวัยกับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คุณครูเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กเป็นรายบุคคล สามารถใช้ข้อมูลนั้นช่วยเหลือเด็กในการปรับตัวเข้ากับการเรียนรู้ใหม่ เพื่อให้เด็กเกิดเจตคติที่ดีและปรับตัวได้ดีขึ้น คุณครูจัดเตรียมสื่อ วัสดุอุปกรณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้และมีประสบการณ์พื้นฐานที่สอดคล้องกับการสร้างรอยเชื่อม รอยต่อในการเรียนระดับประถมศึกษา องค์ประกอบที่ 3 คุณภาพเด็กปฐมวัย ด้านร่างกาย มาตรฐานที่ 1 ร่างกายเจริญเติบโตตามวัย และมีสุขนิสัยที่ดี ได้แก่ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มน้ำสะอาดด้วยตนเอง ล้างมือก่อนรับประทานอาหารและหลังจากใช้ห้องน้ำห้องส้วม นอนพักผ่อนเป็นเวลา ออกกำลังกายเป็นเวลา เล่นและทำกิจกรรมอย่างปลอดภัยด้วยตนเอง มาตรฐานที่ 2 กล้ามเนื้อใหญ่และกล้ามเนื้อเล็กแข็งแรง ใช้ได้อย่างคล่องแคล่วและประสานสัมพันธ์กัน ได้แก่ การเดินต่อเท้าไปข้างหน้าเป็นเส้นตรงได้โดยไม่ต้องกางแขน โดยไม่เสียการทรงตัว กระโดดขาเดียวอยู่กับที่ได้ วิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ รับลูกบอลโดยใช้มือทั้งสองข้าง ใช้กรรไกรตัดกระดาษตามแนวเส้นตรง เขียนรูปสี่เหลี่ยมตามแบบได้อย่างมีมุมชัดเจน เป็นต้น ด้านอารมณ์ จิตใจ มาตรฐานที่ 3 สุขภาพจิตดีมีความสุข ได้แก่ การแสดงอารมณ์ ความรู้สึก กล้าพูดกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมบางสถานการณ์ มีความพอใจในผลงานและความสามารถของตนเองได้ มาตรฐานที่ 4 ชื่นชมและแสดงออกทางศิลปะ ดนตรี และการเคลื่อนไหว ได้แก่ การแสดงออกผ่านงานศิลปะ เสียงเพลง ดนตรี และแสดงท่าทางเคลื่อนไหวประกอบเพลง จังหวะ และดนตรี มาตรฐานที่ 5 มีคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตใจที่ดีงาม ได้แก่ ผู้เรียนสามารถขออนุญาต หรือรอคอยเมื่อต้องการสิ่งของของผู้อื่น หรือเมื่อมีผู้ชี้แนะ แสดงความรักเพื่อนและมีเมตตาต่อสัตว์เลี้ยง ช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่นได้ แสดงสีหน้าและท่าทางรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่น และทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ ด้านสังคม มาตรฐานที่ 6 มีทักษะชีวิตและปฏิบัติตนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ การแต่งตัว รับประทานอาหาร ใช้ห้องน้ำห้องส้วม เก็บของเล่นให้เข้าที่ เข้าแถวตามลำดับก่อนหลังด้วยตนเอง ใช้สิ่งของเครื่องใช้อย่างประหยัดและพอเพียง มาตรฐานที่ 7 รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและความเป็นไทย ได้แก่ การมีส่วนร่วมดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทิ้งขยะได้ถูกที่ ปฏิบัติตนตามมารยาทไทย กล่าวคำขอบคุณและขอโทษ มาตรฐานที่ 8 อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้แก่ ยืนตรงเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติไทย และเพลงสรรเสริญพระบารมี เล่นและทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมกลุ่ม ยิ้ม ทักทายหรือพูดคุยกับผู้ใหญ่และบุคคลที่คุ้นเคย มีส่วนร่วมสร้างข้อตกลง และปฏิบัติตามข้อตกลง ด้านสติปัญญา มาตรฐานที่ 9 ใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย ได้แก่ การสนทนาโต้ตอบและเล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจ อ่าน เขียน ภาพสัญลักษณ์ได้ มาตรฐานที่ 10 มีความสามารถในการคิดที่เป็นพื้นฐานการเรียนรู้ ได้แก่ ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดรวบยอด มีความสามารถในการคิดเชิงเหตุผล มีความสามารถในการคิดแก้ปัญหาและตัดสินใจ เปรียบเทียบความแตกต่างหรือความเหมือนของสิ่งต่างๆ จำแนกและจัดกลุ่มสิ่งต่างๆ เรียงลำดับสิ่งของหรือเหตุการณ์ ระบุสาเหตุหรือผลที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ คาดคะเนสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ตัดสินใจในเรื่องง่ายๆ และเริ่มเรียนรู้ผลที่เกิดขึ้น ระบุปัญหาและแก้ปัญหาโดยลองผิดลองถูก มาตรฐานที่ 11 มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ได้แก่ ทำงานศิลปะตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ สร้างผลงานศิลปะเพื่อสื่อสารความคิด ความรู้สึกของตนเอง มาตรฐานที่ 12 มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และมีทักษะในการแสวงหาความรู้เหมาะสมกับวัย ได้แก่ ความสนใจซักถามเกี่ยวกับสัญลักษณ์หรือตัวหนังสือที่พบเห็น กระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรม ค้นหาคำตอบของข้อสงสัยต่างๆ ตามวิธีการของตนเอง โรงเรียนบ้านนาคำขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินโครงการสุดยอดปฐมวัยทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์ความรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาระดับปฐมวัย คณะครูโรงเรียนบ้านนาคำพร้อมรับคำชี้แนะแนวทางการพัฒนาการศึกษาระดับปฐมวัยในลำดับต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ